ไม่กล้าบอกผัว และไม่กล้าบอกผัว และไม่กล้าบอกผัว ผัวต้องมาหลบตีน ต้องหลบตีน ต้องหลบตีน หัวใจมันช้ำ
เดี๋ยวๆ พี่เบรกแป๊บหนึ่งนะ จะไม่ไปที่อื่นเลยเหรอคะ เพื่อนอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะอะค่ะ อีห้าคนนี้มานี่ มาอยู่ตรงกลางเด็ก มานี่ เออ เดี๋ยวพี่จะหยุดเป็นพักๆ แล้วนับจำนวนให้มันครบตามนั้นนะ ถ้ากลุ่มไหน อ้าว ทำท่า ใส่ท่าแบบนั้นน่ะ เอาหัวแถวมานี่ เอาหางแถวมา ใส่ท่าไว้ลูก ใส่ท่าไว้ ใส่ท่าไว้ เอาให้ก่อนนะ พร้อมนะ พร้อมนะ ไปต่อแล้วครับ ไปต่อแล้ว
คนหล่อและคนหล่อและคนหล่อและคนมีน้อง เลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว รักอยู่ตัวเดียว เหนื่อยมามาก อยู่บ้านไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการท่องเที่ยว ไม่ไปเที่ยว มีคนมาขอเธอ ก็ทำรักทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง อาจช่วยไม่ได้แล้วใจ เธอดึงดูดขนาดนี้ ยิ่งได้ใกล้เธอ ยิ่งมีใจเธอมากทุกวัน รักเธอแล้วใจก็ยกให้ชีวิต ไม่ใช่คืนใคร บรรเลงลงไป ลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจยังแรงเหมือนเดิม หัวใจเต้นแรงอยู่
มาตรงนี้ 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 ตรงนี้ ตรงนี้เร็ว
จากนี้จะมีเรา
เจ็ดคน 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 ยืนตรงนี้ลูก เจ็ดคน เจ็ดคน
ให้ปีบ่ได้กอ เอาใจน้องมา ให้ปีได้กอ ให้ปีได้กอ ให้ปีบ่ได้กอ เอาใจน้องมา ให้ปีได้กอ ให้จะได้กอ อยากจะกอน้อยเดียว ฮักน้องคนเดียว ขอตัวอีนิดหน่อย จะอีจะได้กอ ให้ปีรอคอย บ่ใจจะใจน้อย จะบ่เรียวใจ ยกแก้วขึ้นมา มา มาซะ มันนั้นลงคอ พอ พอ พอกับความรักห่วยแตก เท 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 ลุกขึ้นเท เท เท รีบจนเท เท เท ทุกวันไม่แพ้ เจอแต่คนไม่รักดี ไม่ใช่ผีแต่ก็ยังมาหลอก อย่าแต่อีนี่ ได้เรียนจากไหน
จะนับท่าอยู่ท่าเดิมนี่ครับ จะนับนะ จะนับนะ มันจะมีคนขี้โกงอยู่ จะนับนะ
เก้า เก้า เก้า
จะนับนะ จะนับนะ เก้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ผ่าน นั่งลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด นั่งลง เก้า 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค เก้า